สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี สาม นะครับ วันนี้จะทำการเทียบเนื้อนะครับ ของเนื้อผงใบลาน พระถึงยุค พระปี สองสี่เก้าห้า แล้วก็วัดปราสาทบุญวาทปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ พระถึงยุค ที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ สร้าง อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ยุคต้นนะครับ ความเก่าก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นนะครับ องค์นี้ องค์ที่สองนี้เป็น หลวงปู่นาคนะครับ วัดระฆัง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ พิมพ์ปกโพ ใหญ่นะครับ ฝังตะกรุดใต้ฐานสามดอก หลังตาแผ่นดินนะครับ องค์นี้พิเศษมากนะครับ องค์นี้ความเก่าก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบปีนะครับ มีคราบมีไข่ขึ้นมาพอสมควร พิมพ์หลวงปู่สุขวัดปราสาทบุญวาทปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ องค์นี้จะมีส่วนผสมของ เศษ พระสมเด็จบางขุนพรหมเปิดกุปี สองพันห้าร้อย นะครับ มาผสมในพระชุดนี้ ผมจะเทียบเนื้อดูนะครับ ความเก่าจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ พระถึงยุค ผงใบลานนะครับ ยิ่งเก่าจะยิ่งมีความมัน คราบไข่อย่างนี้ ต้องใช้ระยะเวลานะครับใน ที่จะขึ้นมาได้ อันนี้ปี สองสี่เก้าห้า นะครับ อันนี้ก็เริ่มจะมีคราบไข่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาส ความเก่าจะ แตกต่างกันมากเลยนะครับ ห่างเยอะ พระของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี องค์นี้ เนื้อหามวลสารก็จะมี ผงพุทธคุณ ทั้งห้านะครับ พิมพ์ทรงจะเป็นยกต้นไม่สวยแต่ เข้าตามตำราของช่างแกะแม่พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่นาคนะครับ ปีสองสี่เก้าห้า เนื้อหามวลสารในการสร้างก็ จะใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ ความเก่าเท่านั้นนะครับที่แตกต่างกัน ก็จะมีเม็ดขาว เม็ดผงพุทธคุณเหมือนกันนะครับ และปีสองสี่เก้าห้านี้นะครับ จะมีเศษพระสมเด็จ วัดระฆัง ที่แตกกุ ปีสองสี่เจ็ดสี่นะครับ เป็นเม็ดขาวๆนะครับ เป็นพระอีกหนึ่งปีนะครับที่น่าใช้มากนะครับหลังตาแผ่นดิน สองสี่เก้าห้า อันนี้ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับ มีคราบไข่ขึ้นมาพอสมควรนะครับ เม็ดนี้ครับบางขุนพรหมนะครับ เศษเนื้อบางขุนพรหม ที่ นำมาผสมในพระ ชุด สองพันห้าร้อยหก นะครับ หลวงปู่ทิม วัดช้างให้นะครับ ก็ นำ ดินกาแก่ยักษ์แล้วก็ ผงแร่นะครับ มาร่วม ปลุกเสก ทำเป็นมวลสารในพระ ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ ความแตกต่างความเก่านะครับ สามารถที่จะใช้เทียบเคียงได้เพื่อที่จะ นำพาไป สู่พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นเทคนิค อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการ ค้นหาพระสมเด็จวัดระฆัง อี พี นี้ก็ ขอนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้า จะเอาพระอะไรมาร่วมศึกษา คอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ